ทุกท่านเลยกราบถึงกระเทยทั้งทอมและดี
มาบ่
หากินแถบถิ่นดินอีสานวันไหนมีงานทุกถิ่นที่กระเทยมากมีหลายขึ้นทุกวัน สวยจังต่างคนมั่นไม้เลอเลิศเดินเชิดสวยหรูกระเทยพระกระเทยครูทั้งหมอและชาวบ้าน ฉีดหน้าทำผมทั้งนมเต้าแก้มคางของเว้าสิริโคนไหลบางคนหน้าไข่คือไก่ตีกัน
ฉีดหลายๆอย่างบ่สวย
ซิลิโคนเหลือแต่จีกระเทยแต่ก่อนบ่เคยแสดงออกนั่งเฮ็ดหน้าข่าวอยู่ออกหรอกแต่บอกกล้าบอกว่าจะของเป็นกระเทย บัดชูมือนี่นะคะเห็นไฟแสงสีเราแย่กันมาเลยอยู่ทั้งนี้กับมีกระเทยอยู่ทั้งพุ่นกับกระเทยอยู่หลังเวทีกับกระเทย
มีอยู่ตีหลังไว้ที่
มี ชีวิตกระเทยเหมือนเรือลอยเล่ได้เก๋เป็นผัวเท่าจนตามัวไม่ถอยอย่างสู้
เอาผัว
กลางคืนกลางเวนก็ไม่เคยหวั่นผมยาวผมสั้นมาเป็นโลขารีบขาโปก็คือกระเทย
คุณบ่ให้แต่ใจมันรัก ใจ
หลายค่ะขอประทานอภัยจ้าเป็นไข่มาแดดทิดกลัวแล้วแม่เกือบจะลุกมาไหวเนาะเมื่อคืนยุยเดชอุดม
ครับ
สถานการณ์เมื่อคืนนี้ก็เย็นๆอยู่ยังเย็นเยือกอยู่สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็รักษาสุขภาพดูแลคนข้างเคียงเราด้วยนะคะเนี่ยพอถึงน้องๆเนี่ยสาวประเภทสองเนี่ยไปของไหนกันหลาย
อุบลราชธานี ครับ ครับมีทุกมีทัว
เออบ่ซ้ำนาว่าสิเป็นจังหวัดบึงกาฬสุดเขตประเทศไทยจังหวัดอุบลบ่ซ้ำนา
มีทุก ครับทุกจังหวัดทุกอำเภอ
เออแล้วก็เขาก็ทำสีสันให้กับงานทุกงานเมื่อเราไปเรียนกรุงเทพมหานครว่าจะเป็นชลบุรีระยองกรุงเทพมองไหนก็ตามพัทยามีตาบวกนี่ล่ะเขาซื้อบัตรเขาเบื้องนั้นนะบัตรละร้อยห้าสิบกับว่าเกียงแน่นทุกหมองทุกบอนขันบ่เป็นเขาดิโอ้ยบ่ได้เงินแจกหมอลำก็ได้เขาไม่เป็นครู หูเพราะว่าเขาไม่เป็นครู
มาเป็นครู
เขาไม่เป็นครูล่อๆนี่นะหนวดยิ้มยิ้มยักเจ้านี่นะ
ครับ เออ
อาจจะเป็นเมียของสิ
<laughs> แม่นบ่
เปลี่ยนไปเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้วเออกระเทยเอากันเอากันกระเทยเอากันผัวเมียนี่เนาะ
บ่มีลูก
ไม่ได้ลูก
ครับ
เอาหมามาเลี้ยงเป็นสายใยผูกพัน
เป็นนักสั้นติ
แม่นเอาหมามาเลี้ยงว่ามีน้าอ่างญาติผิดกันด่ากันหนีจากกันไปป้าเด็กก็โทรหาจันฮัลโหลเจ้าของที่ใส่หากลับมาทำไม หมามันก็กินของมันขี้นอดเจ้าของที่แท้มันเจ้าของที่ทอดเขา มีน้าอ่างนี้ดี
มาบอก มาบอกคือเคยเป็นแท้
บอกเคยค่ะบอกเคยเลี้ยงหมาเกิดมากค่ะเลี้ยงแต่แมวค่ะ
เด้
มาหอดด่าเทศกาลพวกหนูก็ออกจากบ้านไปหารองหาลำกระเทยหน่อยซุ้มแม่ค้าประจำกระเทยเถ่าซุ้มแม่ค้าประจำเขาก็เมารถตาปูสัตว์หน้าเวที เดี๋ยวจักหน่อยก็เห็นแต่มีซีรีส์ยายจากหน้าเวทีกระเทยไปหาแลนใหม่
หากิน
ไปมาแล้วเขาก็มาโศกันเด้ซุ้มค่อยหน่อยค่อยสั่นใบบ่มั่นจักหน่อย
ผู้จักเบิด
กระเทยค่อยแย่กระเทยเข้าใจสองร้อยซุ้มค่อยสั่นค่อยหน่อยเข้าใจร้อยยี่สิบ
ไม่หอดยี่สิบบาท
พี่อ่อนยี่สิบบาทสมไหนเราเกิดมาสั่นหน่อยแล้วก็ได้เนาะ
เออ หน่อยหลายเลยได้อีกแค่ยี่สิบบาท
เพราะฉะนั้นพวกนี้นะนะถ้าแผ่นดินไหว
ครับ
เออโลกแตกเขาก็ตาย
เป็นหยัง เอาไปยังก็สิบ่ตาย
อ้าวเพราะอะไรพวกเขาไม่กินเนื้อสัตว์
เขากินหยังสิ
เขาไม่ขาดสัตว์จากชีวิตเขาไม่กินเนื้อสัตว์
เขากินอีหยังสินะ
เขากินทำไม <laughs> ที่เขาคุยคุยกันนะพี่น้องถามหลายหลายรัตนศิลป์นี่จังมาจากปีแล้วว่าสันว่าจะว่าหลงว่าลืมแหละคุณบอกคุณแม่
อ่ะบอกพี่น้อง
ยายสำยุดนปันไดเลยอยู่ได้หยังอยู่มาล่ำอยู่ได้หยังพนาวา
ได้หยังครับเบิ่ง
อ้าวก็ได้ก็ได้พ่อได้แม่ได้พี่ได้น้องได้แฟนคลับได้น้องๆทั้งหลายที่ติดตามให้กำลังใจรัตนศิลป์นี่ละจ้า
ครับ
นี่คือกำลังใจของยายสำแล้วมันก็ถามมาว่ารายได้ได้แล้วได้จังไหนเดี๋ยวนี้พะนะ
ได้แบบไหนบอกพี่น้องมั้ย
รายได้สองทางค่ะก็คือค่าตัวการแสดง
ครับ
นะคะก็พ่ออยู่ได้จ้าเจ้าดีที่สุดนั่นก็คือเงินเดือนผู้เฒ่าค่ะ
อ่า อยู่จนในเงินเดือนผู้เฒ่า
สบายไปแล้วสองอย่างสองทาง
เฒ่าแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าใจสำจะอยู่ไม่ได้เพื่อแฟนคลับสู้ต่อไปจ้าตอนนี้ก็
อุ้ย
หกสิบสามปีแล้วแม่
ยาย
เออ
หันหลังจังไปดูบ่เนี่ย
ผู้ไหน
พูดน่ะ
โอ้ย
จังไหนวะครับพี่
นี่แหละพี่น้องโชว์กันไล่แล้วทั้งเฟซบุ๊กทั้งโลกโซเชียลโชว์กันว่าพระทับเด่นอยู่มาไหนกูว่าอยากไปบ้างดักสูขนาดไหนก็มีแต่เคยกระเทยมาเต้นขนาด
บันนี้รัตนศิลป์บ่มีกระเทยครับ
ก็มีเนเตวาบ่หลาย
ครับแถวหนาผู้ชายล้วนเลย
คัดมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แมนไหมล่ะคะ
แมน
เห็นไหมลบคำสบประมาทได้ไหม
ครับ
ขณะอื่นอาจจะสวยแจ๋วนะคะแต่ว่ารัตนศิลป์ดูเอาค่ะแมนมากเลยค่ะกล้ามใหญ่เลยนี่ไอ้นี่ยุจักปีวะนี่ยุจักปีเนี่ย
แม่น นาเรียมก็โม
แปดครับ
โอ้ยเห็นปะล่ะเต้นอยู่นี่แปดปีแล้ว
โดนแล้ว
เออเราเคยแต่งการแต่งงานไหมล่ะเต้แต่งงานไป
เคยเหรอครับ
เคยหรอครับเอาเมียทีละ
ครับ
น่ะ
โอ้นั่นนี่เยอะกันเยอะเต้นเยอะกันอยู่บ่
ผู้ชายต้องเอาเมีย
บอครับ
โอ้อยู่กันไม่ได้ต้องเลิกเนาะเอาไม่กันแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้แต่งหรือยัง
ได้เหรอครับ
โอ้ได้แล้วเอาเมียทีละ
เอาผัวจ้า
โอ้ย
ข่อยวิ่งข่อยวิ่ง
ไหลเลย
เอาผัว เอาหางเครื่องที่เก้าทีละ
เสียใจนะคะจะบอกกินเด้อเดนเซอร์ทั้งการพูดครับผัวฉันมือกองคุณแค่
เมียมือกองต้นนี่แม่
ถ้าบอกกองเป็นน้ำมะพร้าว ขาแล้วว่าสบายแล้วตอนนี้ก็รักษาตัวเยอะสำหรับกองรัตนศิลป์อินตาเจราชเนาะก็เออกำลังติดตามจำให้พ่อพี่แม่ในสนุกสนานกันจากมือกองมือเปียกนะคะคุณเปียกนะคะก็จะพาไปโกสัมพีใกล้ๆนี่เองจ้าบทเพลงนี้น้องหนึ่งภูเวียงร้องให้ท่านฟังจ้า
ป้า ไหลหรือ